กลุ่มโจรสลัด hiend เตรียมออกผจญภัย หลังจากที่เราได้ตามหาสมบัติบนเกาะ hiend ก่อนหน้านี้และเจอดาบโบราณโคตรน่ากลัว แต่ก็ไม่ได้เอากลับมาด้วยนะครับ เพราะว่ากลัว
ผีหลอก
วันนี้เรามากันที่เกาะผีสิงกลางทะเล เพื่อตามหาสมบัติกัน สมบัติวันพีซต้องเป็นของเรา เอาล่ะเพื่อนๆนักผจญภัยทุกท่าน เตรียมพร้อมจะรวยกันหรือยัง
ว้า พร้อมจะรวยแล้
พร้อมมากหรือเปล่า
ว พร้อมที่สุดแล้ว
ซื้อไปเลยไหมไม่ได้เงินไม่ได้ของก็ได้ผี
ตอนนี้ เฮ้ย
ฝากมีดหน่อย
โอ้โห
อันนี้ไว้ป้องกันนะครับดาบลงอาคมประวัติของเกาะผีสิงเนี่ยที่นี่เนี่ยแต่ก่อนสมัยแบบสงครามโลกปะ
หลายชาติอเมริกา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  เวียดนามจีนอิสลาม
ทุกอย่างออกมาหมดนี่หมดเลยผ่านเกาะมา
เขามีโรคเขามันเรียกหัดหรือโรคซาไอ้เหี้ยแบบผมลืมประวัติสุดๆไปเลยไปย้อนไปดูที่เรามาผจญภัยกันนะครับตอนนั้นอะ research มาแล้วคือเขาเสียชีวิตแล้วเขาก็ฝังที่นี่คนเกาะอื่นเนี่ยเวลาเขาเสียชีวิตนะเขาก็ย้ายมาฝังที่นี่เขามองว่าเกาะเกาะนี้เนี่ยเป็นเหมือนแบบเกาะหลุมศพคนผ่านไปผ่านมาบางครั้งเขาก็เจออะไรที่แบบน่ากลัวน่ากลัว
สรุปที่สงสัยนะ
โอ้ น่ากลัวมาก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 
บางครั้งมีคนเล่าว่าเห็นเรือลอยออกมาจากเกาะแต่พอมาใกล้ๆกลายเป็นโลงศพที่มันลอยออกมาตาม
จะมีได้ไงวะ อุ้ย
เฮ้ย
น้ำ
อุ้ย
นี่อะไรมีประวัติ
นี่หลอนจริง
ขนลุกอ่ะ
ด้วย
อะไร
ศึกษามาเหรอ
ใช่ศึกษามาเขาบอกว่ามีคน4 คนมาที่เกาะนี้ด้วย
เฮ้ย
อย่าบอกนะว่า
เขาบอกว่ามีผู้ชาย2 คน
เฮ้ย
มีกระเทย1 คน
เฮ้ย
โอ้โห
ผู้หญิง1 คน
เฮ้ย
แล้วก็มีลักษณะเด่นคือสีผมชมพูผู้หญิง
อย่าบอกนะ
เฮ้ยมันคุ้นๆมันเดจาวู
ยัง เอามาบอกว่ามันมาสำรวจก่อนแล้วมันก็มานั่งกินกะเพราตรงเนี้ย
โอ้โห
แล้วตอนนี้อีสี่คนนั้นไม่อยู่ไหนล่ะ
มันไปไหนแล้วอ่ะ
มันไหนไม่รู้มันไม่ตายแล้วมั้งมันไม่ตายแล้วมั้ง
เฮ้ย ได้ถุงมือหาสมบัติแล้ว
ไม่แต่ครั้งที่แล้วเนี่ยเรามานะครับทุกคนเราเดินเข้าไปในด้านนี้อันนี้เป็นแคมป์เราอันเก่า
โอ้โห
อุ้ย
เราเดินเข้าไปแล้วด้านนี้แล้วเราก็เจอกับหลุมศพที่แบบโคตรเยอะ
โบกปูนไว้
ปูนนี่มีอันนี้มีสารไทยด้วยมีทุกชาติเลยอ่ะ
เออใช่ใช่
ใช่
แล้ววันนี้เราเดินเข้าไป
เอ้ยขนลุกขนลุกพูดแล้วขนลุก
เฮ้ย
เราต้องเข้าดิฮะ
อุ้ย
อุ้ย โอ้โหตาเลือกเลยวะ
สวัสดี
โอ้โห
หนูอยู่ที่นี่มันนานหรือยังอะ
หนูชื่อจัมบุ
จัมโบ้เหรอ
ใช่ก็ดำจ้ะ
โอ้อาบแดดมานานนะเราอ่ะ
ว่ามันลบหลู่ว่ามันบูลลี่ดิ
ใช่ไอ้บอสมึงอ่ะ
ไปไกลๆเลยไอ้ตุ๊กตา
จริงๆนะ
พี่เมย์ลองหันไปดูดิดูน้องกันนะ
จุ๊บ
หรือว่านี่คือตุ๊กตาวูดูเหมือน EP 1ที่เราเจอจ้า
นั่นดิ
เฮ้ย จ้า จ้า สมบัติที่เราจะตามหาเราใช้อุปกรณ์นี้ในการตามหานั่นก็คือ อันนี้จะเอาไว้ใช้บนบกแล้วก็ในทะเลนะครับแบบที่ EP 1อ่ะเนี่ยหูฟังนะครับแล้วก็จะได้ยินเสียงเวลาเราสแกนเจอแยกระหว่างขยะกับเหรียญหรือว่าโลหะได้นะครับอันนี้เจ๋งมาก
โอ้โคตรเจ๋ง
หน้ากากดำน้ำนะครับตั้งใจมาเดินบนเกาะผีสิงนะครับสีอันนี้ก็อาจจะยังไม่ได้ใช้แล้วก็มีเครื่องจับโลหะนะครับมันจะสั่น
เครื่องหาโลหะในทะเล
ไม่ใช่แม่เหล็ก
อ๋อเครื่องหาแม่เหล็กไม่ใช่
ไม่ใช่แม่เหล็ก
มันคือแม่เหล็กเอาไว้ดูดแม่เหล็กไงดูดโลหะงงไหม
เออใช่
แล้วก็อันนี้จะไว้สแกนนะครับทุกคนแล้วก็ไอ้ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเครื่องสแกนเหมือนกันแต่ว่ามันจะสะดวกหน่อยเพราะว่ามันจะได้ยินเสียงบนบกเลยไม่ต้องใส่หูฟังเพื่อนๆก็จะได้ยินไปพร้อมๆกัน
โอ๊ย
อันนี้เอาไว้ขุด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 
ตัวนี้จะเป็นตัวจับโลหะนะครับเห็นคำว่า coin ไหม coin นี่แปลว่าเหรียญมันจะมีโหมดให้เราเลือกมี zero coin US coin ก็มีนะครับแต่ US coin ที่ไทยไม่น่าจะมีถ้าสมมุติว่าเราตรวจจับโลหะแต่เห็นไหมพื้นไม่ได้ยินเสียงนะครับถ้าเกิดเราไปที่นี่
เฮ้ย
อ๋อนี่ไง
เฮ้ยเฮ้ยกระป๋อง
ได้ยินเสียงไหม
ใช่
เจอโลหะนั่นก็คือกระป๋องนี้นะครับเพื่อนๆครับโอเค
แต่ก่อน
ที่
เรา
จะ
ไป
ล่า
สมบัติกัน
เฮ้ยเรามีเกมมาแนะนำนะครับนั่นก็คือเกม Genshin Impact เป็นเกม Open World สามารถเล่นได้ใน PlayStation 4 แล้วก็ 5 iOS Android และ PC ด้วยในโลกของเทวะที่ซึ่งพลังธาตุทุกชนิด
พุ่งทะยานอย่างต่อเนื่อง
คุณจะเริ่มต้นการเดินทางเพื่อค้นหาคำตอบจาก The Seven เทพเจ้าของแต่ละธาตุ
เข้าร่วมโดยไพมอนไก่พูดใจดี
ภารกิจของคุณจะพาคุณผ่านป่าที่สวยงามเมืองที่จอแจและดันเจี้ยนที่เต็มไปด้วยความน่าตื่นเต้น
ในเทวัน
ผู้เล่นสามารถโต้ตอบกับสิ่งแวดล้อมได้อย่างลึกซึ้งคุณสามารถปีนไปไหนก็ได้นะครับแล้วก็ว่ายน้ำไปไหนก็ได้และก็ล่อนไปตามโลกที่สวยงามและตัวละครของพวกคุณนะครับสามารถควบคุม1ใน7องค์ประกอบทางธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นน้ำแข็ง
ไม้
ไฟ
น้ำ
ลม
ไฟฟ้า
แล้วก็เห็นตัวละครหลากหลายมากมายเลยครับแต่ละตัวเนี่ยโคตรเท่โคตรน่ารักเลยเวลาเราเล่นเกมนะครับมันก็จะมีฉากวิ่งบ้างนะครับฉากตกปลาฉากการต่อสู้ที่โคตรเท่นะครับแล้วก็การปลดล็อกพื้นที่ใหม่แล้วก็อัปเดตเวอร์ชัน 3.1 เข้ามาซึ่งมีตัวละครใหม่ได้แก่ไซโนธาตุไฟฟ้านิโรธาตุน้ำแล้วก็แคนเดตธาตุน้ำนอกจากนี้ยังมีอาวุธใหม่ด้วยนะครับดูนะครับทุกคนอาวุธแต่ละอันโคตรเท่เลยนะครับโคตรเจ๋งแต่ยังไม่หมด patch นี้ยังมีบอสใหม่เข้ามาด้วยบอสเอออนไบเดคเครื่องจักรรูปร่างคล้ายมังกรที่สร้างความหวาดกลัวให้กับผู้คนเช่นเดียวกับราชันที่เคยปกครองดินแดนอันกว้างใหญ่เมื่อครั้งอดีตและบอสอีกตัวหนึ่งนะครับคือบอส Algorithm of Semi Entranced Matrix of Overseer Network นะครับคือชื่อมันยาวมากบอสตัวนี้ก็เจ๋งสามารถดาวน์โหลดมาเล่นกันดูได้เลยนะจ๊ะไปผจญภัยกัน โอเคครับจุดแรกที่เราจะไปตามหาสมบัติกันนั่นก็คือด้านหน้าของแคมป์เรานะครับเพื่อนๆครับ
บางมาก
ใหญ่มาก
ทั้งหมดบริเวณนี้เลยนะครับทุกคนขอเสียงคนใจรวยหน่อย
เฮ้ยใครจะไปปาร์ตี้วันเสร็จเนี่ย
ฮะ
เย้เย้
เดี๋ยวเลี้ยงเองพูลวิลล่าอะไรอย่างงี้ได้เปล่า
เฮ้ย
ไปบาร์โฮสได้ไหมคะ
ไปเรือยอชต์
เอาพี่ละไทยจะไปหนาวเอาดีไหม
ไม่ดีเลย
ไม่ดีเหรอเอาไปหาสมบัติก็ได้ไป
ไปแล้วผมหาก่อนรวยก่อนแล้วไม่รู้แล้ว
เพื่อนๆดูนี่ดิคือมันเป็นแพมเพิร์สแล้วมัน
อะไรอ่ะ
มีขี้ติดด้วยพี่ก๊อต
โอ้ยเลยจะไป
ประเด็นคือเห็นปะ คือมี แต่เพื่อน
เราจะไปดูมาทำไมเรา
มันคือทองคำเว้ย
มันดูพี่สแกนแล้วมีขี้ยัง
แฮร์รี่พอตเตอร์ขี่แม็กวานมาดิ
เย็นเค
มายังไงวะ
ไม้กวาดพิเศษ
โอ้ย
ขี่ไปสำรวจรอบเกาะไหม
หามันเล็กๆกระเด้งกระเด้ง
ไปเลยไปหาสมบัติให้โอ้นะ ทุกคนครับจุดนี้มีกองไฟด้วยผมคิดว่าน่าจะมีคนมาแคมป์ก่อนเราด้วยนะไม่รู้ว่ามาถ่ายคลิปอะไรผจญภัยหรือเปล่านะครับหรือว่าทำอะไร
สวยไหม สวย ค่ะคุณค่ะ
มันคืออะไรอ่ะ
มันคือดอกไม้อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
โอ้โหโอเคครับผมเราเริ่มเลยกันดีกว่าอย่าเล่นเลยเดี๋ยวเสียเวลา
เดี๋ยวแล้ว
มึงหาอะไรอีกกูบอกอย่าเล่นเลย
เอาเขื่อนน้ำมันพัดขึ้นมาบนนี้
เออไปเริ่มหาจริงจังเลยใครเจออะไรเรียกนะ
ได้
เจอสมบัติชิ้นแรกครับทุกคน
ฝาป๋อง
ฝากระป๋อง ฮะ มีคนเอาหินนะครับทุกคนมาใส่ขวดที่เป็นขยะไว้เยอะมากเลย เพื่ออะไรวะ มันเป็นความเชื่อเหรอหรืออะไรอ่ะเพราะหินไม่สามารถเข้าไปตามธรรมชาติได้นะครับอันนี้แปลกมากเลย โอเค ฮะคืออะไรอ่ะ
หางกระเบนหรือเปล่าวะหรืออะไรวะไม่รู้อ่ะ
ใช่เหรอ
ไม่น่าใช่
เอา
เฮ้ยได้ยินเสียงว่ะเฮ้ย
มีของมีของมีเสียงมีเสียงตรงนี้มีเสียงอุ้ยเสียงดังมาก
โอ้มันร้องแบบร้องถี่เลยอ่ะ
ทุกคนลองฟังเสียงฮะ
โอ้
ได้ยินไหม
ดังมาก
ดังไหม
เอาแล้วไงเอาแล้วไง
เออพี่เมย์ก็ดัง อุ้ยทำไมดังขนาดนั้นน่ะ
โคตรถี่
เฮ้ยเดี๋ยวขอดมก่อนได้เปล่า
อะไร
โอ้ย
รวยเหรอ
กินเงิน
กินมันสิ
ขอกินเหรอ
ว้าว
เฮ้ยกิน
รีบพูดแล้วรีบพูดรีบพูด
อุ้ยอะไรอะอะไรอะ
ฮะ
บอลเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
อะไรอ่ะ
นี่ไอ้ดำๆเนี่ยไอ้ดำๆเนี่ย
หินเฉยๆหรือเปล่าดำๆเนี่ย
มันเป็นพลาสติก
อุ๊ย
พลาสติกเหรอทำไมมันตรวจจับพลาสติกได้วะ
เออ แล้วไอ้เครื่องนี้มันไม่ติดวะ
อุ้ยมันเด้งๆด้วย
มันลึก มันลึกจังเลย
อย่าบอกนะ
บอสลองดิ
อย่าบอก
อุ้ยสั่น
จะบอกนะว่า
มันคือลูกบอลเฉยๆ ถ้ามันคือลูกบอลเฉยๆนี่เครื่องนี้เอ้ยอ๋อ
โอ้ย
นี่หรือเปล่า
เศษฝาโอ้ไม่ใช่
คืออะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรอะพี่กรณ์
ไอ้นี่แซกโซโฟน
ไอ้ร้านขายขนมหวานน่ะ
แซกโซโฟนหรือเปล่าฮะ
ร้านขายขนมหวานพี่เป็น
เฮ้ย
เฮ้ยมันลองได้ด้วย
มันยังใช้ได้ด้วย
หินเนี่ยหินเป็นเศษหินเต็มเลยเราเจอกับสมบัติชิ้นแรกของเราในวันนี้แล้วนะครับเพื่อนๆครับมันคือเขาเรียกว่า
เฮ้ย แต่ใช่ไหม
นี่เรียกว่าปีแปดปีแปด
พี่แต่
นี่แต่เหรอ
เขาเรียกว่า
นี่เรียกว่าปีแปด
เช่าซาเล้งมาแล้วคันนึงอ่ะผมขอเลยได้ไหมไปต่อยอดให้ผมได้เปล่า
เฮ้ย
ใช่
หูสนิมแบบเยอะจัดๆเลยครับเพื่อนๆครับโคตรเก่าแล้วก็โดนน้ำทะเลซัดมานะครับทุกคนทำให้แบบว่าดูดิสีอะไรพวกนี้มันลอกหมดเลยนะครับแล้วก็โดนฝังไว้แต่ที่สำคัญคือ
มันยังมีเสียง
เฮ้ยแต่ว่าบางครั้งมันก็มีเสียงบางครั้งมันก็ไม่มีเสียงอะถึงมันจะดูไม่มีค่าแต่ว่าพอมันเป็นของเก่าแล้วอะครับเพื่อนๆครับ
ไม่น่าสนใจอะ
พวกนักสะสมของเก่าอะไรเงี้ยน่าจะชอบนะฮะทุกคน
สมัยนี้มันเป็นแตรแบบตรงๆป่ะอันนี้มันม้วนๆเท่ๆด้วยนะดูดิ
เออว่ะเหมือนแซกโซโฟนเหรอผมมองว่ามันเป็นของหายากนะทุกคนเนี่ยผมของชิ้นแรกของพวกเรา ก่อนที่จะไปหาสมบัติไอ้ด้านเกาะริมด้านนู้นนะไอ้สุสานจีนอ่ะเดี๋ยวเราจะลองเดินเข้าไปในป่าแล้วก็ไปตรงบริเวณหลุมศพก่อนนะครับดูว่ามีสิ่งของหรือว่าสมบัติอะไรนะครับให้เราตามหาบ้าง
เดี๋ยวอาเมจะเป็นไกด์นำทางให้
ได้เลย
อาเมจำได้คร่าวๆ
น้องตุ๊กตาปกป้องพวกเราด้วยนะ
ขนลุกว่ะไอ้เหี้ย
ใช่กระป๋อง
อุ้ยป่ามันรกกว่าเดิมเยอะเลยพี่
ตรงไปตรงไปไม่หรอก
มีดเหรอพี่อู๋
นี่ออกมาด้วยนี่พี่อยู่นี่มีอยู่กับพี่บริเวณป่าที่เราเข้ามานะครับทุกคนมันค่อนข้างที่จะเป็นป่าดิบอ่ะจริงๆนะ
คนนี้ก็ยังมีเศษ
ชึบ
อะไรเต็มไปหมดเลย
ชึบ ชัดเลยมีสังกะสี
อุ้ย
ด้านล่างนี้ใช่หรือเปล่า ระวังไอ้พวกแมง
แต่มันก็มีเสา มีอะไรตรงนั้นนะ
เฮ้ยอะไรอะ
อุ้ยหอย
อะไรนะ
อุ้ยตะขาบ
ไม่ใช่
ปิง
กิ้งกือ
จ่องกิ้งเหรอ
เอาเหรอ
ไปสัตว์
ไปทั่ว
ไป
เลย
เลย
ไอ้มันมีสัตว์มีพิษอย่าไปยุ่งเลยมันอันตรายพี่เมย์ออกมาเถอะ
เราได้กลับไปเหอะ
เนี่ยครับเพื่อนๆครับเราจะเดินตรงมานี่ไงนี่ไงโอ้โห
โอ้โหชัดเจน
เฮ้ยทำไมตอนนั้นป่ามันทึบกว่านี้เนาะ
ใช่ใช่ใช่นี่ครับเพื่อนครับมีสุสานอยู่ในป่าแบบนี้เลยนะฮะจริงๆเลยนะครับด้านล่างนี้น่าจะมีศพอยู่นะครับ
ขวามือก็ยิ่งน่ากลัว
ฮะ
ขวามือยิ่งน่ากลัวเลยน่ะ
ขวามือนั่นน่ะที่มีสารด้วยอ่ะโอ้
เราลองเดินเข้าไปกว่านี้นิดนึง อึ๊บอึ๊บชึบ ระวังหนามนะระวังหนามโอ้โห
เดี๋ยวเท้าวัน
เฮ้ย ระวังหนามที่ขานะเนี่ยต้นหนามเยอะมากครับทุกคน
กระเบื้องมันทิ่มปะขาตรง
ยัง
พี่ก้อนเหรอ
ใช่
เอาระวังระวัง
โอ้มันล้างพี่ไว้อะ
ดูดีๆเอาดีๆระวังเจ็บอย่าเล่นนะบริเวณโดยรอบแถวนี้เนี่ยถ้าเกิดตอนกลางคืนจะหลอนมากเลยนะครับเพราะว่า
สารยังอยู่เลย
ก็มืดอ่ะ
ด้านล่างมีอะไรไหมพี่ก๊อต
มีแต่ใยแมงมุม
หรออันนี้มันเป็นกระเบื้อง
ไม่มีอะไรเลย
ซึ่งด้านล่างของกระเบื้องนี้จากที่ผมสังเกตดูนะครับเพื่อนๆครับด้านล่างเนี่ยมันจะเป็นหลุมศพเห็นว่าเห็นปูนที่อยู่ตรงนั้นไหมพี่ก๊อตตรงกลางๆตรงกระเบื้องลองซูมเข้าไปดิ
อ๋อเออใช่
หรือว่าเขามาสร้างหลังคาให้หลุมศพแล้วมันก็พังวะ
แล้วก็มีสารสีขาวที่ดูเก่ามากแล้วก็มีแบบเขาเรียกว่าบ่อน้ำหรือเปล่าบ่อน้ำปูนหรือเปล่า
น่าจะใช่ปะ
ใช่บอกเป็นบ่อน้
แต่ใต้กระเบื้องเนี่ยดูยังไงก็เหมือนโอ้โหน่าจะเป็นหลุมศพอีกหนึ่งหลุมหนึ่งครับเพื่อนๆครับ
ใช่แน่
นี่มาด้านนี้โอ้
เราจะไปด้านไหนต่อ
มาด้านนี้มานี่
ๆอ๋อ
ำทางนู้นไหม
มันมีวันไอ้นี่ไง
ฮะ
ทางนู้นบ้างไหม
มันมีวัน
ทางนี้
คนนึงมึงจะไปทางไหน
อันนี้มันทางกลับไหมพี่เมย์
ทางกลับอยู่ทางนู้น
เออทางไปคือทางนี้
ใช่
จริงไหม
อุ้ยหลุมนี้ตั้งแต่
จริง พี่ก็หลงทางแล้ว
เออ
ไอ้บอสเดี๋ยวทุกคนเงียบก่อนนะฟังไอ้บอสบ่นก่อนมัน
พี่ เดี๋ยว
อ่ะ
บ่นคนเดียวนานแล้ว
ไม่มีใครฟัง
หลุมนี้50 ปีแล้วพี่ดูเขาสลักไว้ว่าเป็นเมษา2515
ตอนนี้เท่าไหร่25265
65 50 ปี
ดีแล้ว
โห
โคตรเยอะแสดงว่าโอ้โหมันเก่าจัดอะ
เอาไงไปต่อหรือว่าจะกลับหรือยังไง
ไปต่อก็ได้
ไปต่อดิ
ไหวไหม
ผมไม่ค่อยอยากอยู่ตรงนี้เท่าไหร่
หมายถึงไปต่อคือไปสำรวจต่อนะ
ไปสำรวจต่อไปตรงนู้น
สำรวจต่อใช่ตรงนี้ก็น่ากลัว
ไปข้างหลัง
ใช่งั้นก็ไปงั้นก็อ้อมไปด้านนี้
โอ๊ย อะไร อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยเชี่ย
พี่ก๊อฟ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 ขนลุก อันนี้ต้องขุดไหมจะเจอกระโหลกไหม
เฮ้ยเดี๋ยวมัน
บ้ากระโหลกมันสแกนไม่เจอ
เจอกระโหลก
เออใช่กระโหลกมันไม่ใช่โลหะงั้น
ตรงไหนตรงไหน
ตรงนี้เลยเนี่ย
นี่เหรอ
ใช่
พี่ก้อนพี่ปวดตดมาก
โอ้ยอ
ขอ
เลย
ย่านะ
ดังๆขอดังๆ
เฮ้ยเดี๋ยว
ขอดังๆ
จริงเหรอ
เออ
เดี๋ยวขี้ออกเดี๋ยวขี้ออก
เดี๋ยวพี่
เดี๋ยวขี้ออก
ตดยัง
มันเหมือนมีขี้ด้วยอ่ะ
โอ้ย
เอาดีๆครับพี่เมย์
เหงื่อแตก
ประชิดประตูใช่ไหม
ไม่ผมจะบอกทุกคนก่อนว่าคือจะเป็นผู้หญิงผู้ชายเขาก็ปวดขี้ได้นะครับเพราะว่าคือเราตื่น6 โมงเช้าอย่างที่ผมบอกไปอ่ะคือผมยังปวดเลยอ่ะนิดเดียวอ่ะถือไว้ก่อนถือขุดใกล้ๆ
ตรงไหนก่อน
นี่ไง นี่ไง
อะไร
วิเหรียญไม่กล้าจับอ่ะ
อะไร ไหน
อุ้ย
เจอเหรียญ
เจอเหรียญเหรอ
บอสไม่ถุงมือบอสไม่
พี่อูเจอเหรียญ
เหรอ
ถุงมือ
ไม่ ก็ไม่ต้องเข้ามาพี่กอไม่ต้องเข้ามาอุ้ยนี่นี่นี่เนี่ยไม่จับได้ไหม
นี่
อุ้ยได้ยินเสียงอะไรตะกี้ได้ยินเสียงอะไร
ก็แก๊ก
หนูไม่ได้ยินเสียงนก
ไม่ใช่นก
โอเค
คนลุก
ไม่เหรียญมันเก่าจัง
อุ้ยสั่นแรงมาก
เอ้ยบอสไม่ต้องแล้วกูรู้แล้วว่ามันสั่นบอสมันคือเหรียญไง
เอาขึ้นมาสิ
ที่เดี๋ยวที่โอไม่กล้าจับนี่คือกลัวผีหรือกลัวสกปรก
กลัวผี
อุ้ย
เดี๋ยวเราจะเกาะ
ตัดไปแล้ว
ต้นหรือขี้
ตัด
โอเค
บอสกันหมดแล้วเมื่อกี้ปูด
มึงบอกทำไมวะเนี่ย
แล้ว ไอ้สองคนข้างๆก็ยังนั่งนิ่งกันอยู่นะ
ไม่เป็นไรหรอก
ปิดไว้กัน
กินเหม็นมาก
โอ้เหม็นมากพี่เมย์ทุเรศมากเลยอ่ะ
โอ้โหลงมาทางก๊อตด้วยพี่โอ้
นี่คือเหรียญที่เราเจอ
ในขอดูหน่อย
อุ้ยมันเป็นเหรียญประเทศไทยนี่มันเขียนว่าสยามรัฐ
โห
เฮ้ยช้าง
โอ้
ปี 2462
เดี๋ยว
100 ปี
2462 ตอนนี้103 ปี
103 ปี
ใช่
103 ปี
103 ปี
ใช่
โห
แต่เก่ามากเลยนะ
เท่าไหร่รัชกาลที่เท่าไหร่
ช้างกี่หัวเนี่ย3 หัวเขาเขียนว่าเหรียญ2 สลึงสมัยก่อน100 ปีกว่าการเขาซื้อขนมกันเป็นสลึง
โอ้
เฮ้ยอันนี้น่า
ก๋วยเตี๋ยวก็สลึงนะ
ใช่ไหม
ใช่
หนึ่งคือถ้าเกิดเอาเป็นสมบัติคือมันมีค่ามากแน่ๆเพราะว่ามันเป็นเหรียญแบบ100 ปีคือหาได้ไหมอ่ะ
น่าสะสมอะไรอย่างเงี้ย
ราชการที่สี่เหรอ
มันเขียนบอกไหมอ่ะ
ไม่รู้ แต่ประเด็นคือเราจะไม่เอาไปอะดิผมคิดว่ามันน่าจะเป็นเหรียญที่เขาเอามาบูชาไหว้ศพเมื่อ100 ปีก่อนนั่นแหละแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดเราเอาเหรียญกลับอะ
ไม่เอาไม่เอา
รู้เรื่องอะโอเคฝังไว้ที่เดิมนะครับเราเจอเหรียญนะ
ตอนขุดเจอเม็ดอันนี้ด้วยอ่ะเม็ดแดงๆเม็ดอะไรอ่ะ
ไม่ไรอย่าบอกอันนั้นมันนีอีกนะ
นี่
อะไรอีกนะ
โอ้โห
มันคือผลไม้
ไม่รู้น่าจะหมากไม้แถวนี้แหละ
มันคือหมากใช่ไหมถึงเราจะไม่เชื่อเรื่องวิญญาณสมมุตินะแต่ว่าสมมุติเราแบบมีญาติเราเสียชีวิตอยู่แถวเนี้ยการที่เราเอาเหรียญมาไหว้เขาแล้วมีคนเอาเหรียญไปขายเงี้ยมันก็ไม่ใช่เรื่องถูกต้องป่ะ
อ๋ออาจจะไม่โอเค
ใช่
โอเค Amazing เราจะไปกันต่อนะครับด้านในเนี่ยเดี๋ยวไม่รู้ว่าด้านในมีอะไรเดินตามมาอุ้ย
โอ๊ยน้ำ
มด
มันเป็นไร ขาอูอ่ะ
มดเต็มเลย
อูเดินไปก่อนอูเดินไปก่อน
มด
กิ้งกือ
ในโพรงไม้เหรอ
พี่เมย์ตื่นเต้นกับกิ้งกือครับทุกคน หิน
เฮ้ย
อะไรโอ้ย
สวยมากมันรูปหัวใจ
อเมขอมอบหัวใจให้กับทุกคนนะอเม
ทุกคนรับไปนะคะ
เป็นผลลูกหัวใจเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวเราจะเดินตรงไปเรื่อยๆนะครับ โหไปทางไหนต่อวะ เหมือนเห็นอะไรด้วยอ่ะเหมือนเห็นอะไรข้างในด้วยอ่ะ
ไหน
เหมือนจะนะเหมือนไม่เฉยนะ
มันเข้าไปได้
ไปทางไหน พี่เมย์นำ
ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่
<laughs> อะไรวะ
นี่ไง
โอ้โห
โอ้
โอ้โห
ลำบากพี่ก๊อตอย่างเงี้ย
เอาไปก่อนเอาทางนี้ก็ทางนี้มาอึ๊บเยับ อึ๊บ
โอ้โล่งเลยแต่ดูสภาพการก้มการเดิน
พี่ก๊อตไหวปะ พี่ก๊อตถ่ายไหวไหมอ่ะ
เฮ้ยได้สิ
เอาดิมา
มาถึงขนาดนี้แล้ว
อึ๊บอ่ะ พี่เมย์ระวังงูด้วยนะเวลาเดินอ่ะอุ้ยมีถ้วยมีถ้วย
ไหน
ถ้วยเก่ามาก
โอ้โหดังด้วย
เจอถ้วยพี่ก๊อตเจอถ้วย
เหรอที่กำลังเข้าไป
ถ้วยโบราณ
อันใหญ่มาก
บอลเข้าไปอีกได้ไหม
เดี๋ยว เชี่ยพี่
ฮะ เนี่ยว่าอะไร
ได้กลิ่นอะไรปะ
ไม่ได้กินกินอะไร
เข้าไปเดี๋ยวเอาไปเดี๋ยวค่อยเล่าก็ได้
กินแบบไหน โอเคไม่กินอะไรคนเดียว
เป็นหอมๆอ่ะ
น้ำอบ เหรอ
อืม
หรือใบไม้
ไม่รู้เดี๋ยวค่อยเล่าก็ได้
หรืออะไร โอเค เดี๋ยวเราจะยืนเดินอยู่ด้านหน้านี้แล้วก็ลองมองดิว่ามันมีอะไรที่ไม่มีเดี๋ยวเราจะออกไปแล้วเพราะว่าหนามมันเยอะมากเลยอ่ะมันข่วนขาเราเยอะมากตะขาบพวกแมลงป่องมันจะต่อยขาเรานะทุกคนเดี๋ยวพี่ลองเดินดูว่ามันใช่ไหมอุ้ยตัวอะไรอ่ะแป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึงทุกคนนิ่งๆไว้ผมเจอตัวอะไรไม่รู้ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มาก ไม่ใช่ตั๊กแตนอะไรไม่รู้ ที่แบบหายากมากๆตั๊กแตนใบไม้เหรอคือสีมันกลมกลืนกับวันนี้เลยอ่ะ
เอาน้องไปไว้บนต้นไม้เร็ว
เอาอะไรมันจะกัดกูดิ
อุ้ย
กระแทกใบไม้
ไม่
ตั๊กแตนใบไม้ตัวใหญ่มากอุ้ยมันหาดูยากมาก
จริงไหม
ใช่เนี่ยพี่ก๊อตไม่เห็นอะไรพี่ก๊อตอยู่ด้านหลัง
เข้าไม่ได้อ่ะ
ไม่เป็นไรพี่ก๊อตโอเคครับเราเจอแบบสัตว์ที่แบบหายากมากนะครับอยู่บนเกาะกลางทะเลเลยนะฮะ แตนใบไม้
แสดงว่าต้องเดินระวัง
โอเคครับลูกว่า พาไปกันต่อ นี่มีผลอะไรไม่รู้นะครับทุกคนแบบน่ารักมากเลยเหมือนกล้วยน้อยเลยอ่ะ
ต้นแดงๆเหรอ
กล้วยน้อย ใช่ ไหน
โอ้ อุ้ย
ทำไมได้ยินเสียงเฮ้ยทำไมอันนี้มันดังอ่ะอะไรที่มันดัง
มีอะไรป่ะพี่
ตะกี้มันดัง เฮ้ยนี่ไงเฮ้ยนี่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 กุญแจโบราณเก่ามากทุกคนดูนี่ครับกุญแจออกไม่ได้ด้วยอ่ะ
สนิมมันขึ้นแล้ว
เอาไว้ล็อกอะไรนะ
โลงศพ
ไม่แต่ลงศพเขาเอาศพใส่เขาตอกตะปูนะ
มึง เนี่ยเจอเนี่ย
อ๋อ
โอ้
เก่าไหม
เออทำไมมาอยู่บนนี้ไม่ทรงนี้ไม่เคยเห็นเลยนะ
เฮ้ยทำไมมันเสียบ มันเสียบด้านนั้นอะ
เล็กมากอ๋อเออว่าอ๋อปกติมันต้องเสียบด้านล่างกุญแจแต่อันนี้มันเสียบข้างๆโบราณจัดโอ้ยนี่เราไม่เอาไปครับ
เก็บไว้เนาะเฮ้ย
ฮะ
โอ้
อะไร
อะไรพี่
เขาดูข้างหน้าดิ ผ้าสามสี
โอ้ เออว่าต้นไม้มีผ้าสามสีด้วยมันเป็นความเชื่อโบราณของคนไทยนะครับว่า
เฮ้ยออกไปออกไป
ต้นไม้มีวิญญาณใช่ไหมผ้าสามสีแบบสักการะบูชา
เออใช่ที่เขามาไหว้อ่ะ
โอเคครับทุกคนตอนนี้เนี่ยพวกเพื่อนๆเราแล้วก็ผมนะครับโดนหนามมันทิ่มเยอะมากเลยแล้วก็มันอาจจะมีสัตว์มีพิษอยู่
ยุงด้วยยุง
อันตรายมากๆนะครับเดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกกันดีกว่าไปทุกคนไปทิ้งของไว้เลย อันนี้เราก็จะไม่เอากลับไปนะครับไอ้กุญแจนี้ก็ไม่เอานะครับเพราะว่ามันดูน่ากลัวเกินไป คือจริงๆแล้วมันมีของแบบเยอะแยะมากมายเลยระหว่างเราเดินทางไป <laughs> ยิ้มยิ้ม
ของกิน
ได้กินได้ยิ้มยิ้มเสบียงของพวกเราก็จะเป็นตับหมูตับไก่นะแล้วก็ข้าวเหนียวหมูปิ้งนะครับแล้วก็มีแจ่วบองนะครับเป็น
หิว โอ้โคตรเยอะเลย
วิ่งเลย
อาหารอีสาน
<laughs> ของดี
นี่ไงก่อไฟโคตรง่ายเลยพี่ก่อไฟไหม
เฮ้ยดูบอลก่อไฟดูบอลก่อไฟ
ไล่ยุงไหม
ใช้แว่นขยายเหรอบอส
ดูดิดูดิ
เราก่อไฟไล่ยุงไหมยุงเยอะมากเลยอ่ะเห็นปะ
เย้บอลไม่เห็นมันขยายอะ
โคตรล้ำอ่ะ
เย้
เดี๋ยวเราจะส่งน้องเหยี่ยวดำของเรานะทุกคนนะออกไปผจญภัยเพราะว่าแรงโหยร้อนชิบหายครับตอนนี้เดินไม่ไหวแล้วนะให้เขาไปสำรวจว่าแบบของอะไรตามชายหาดเดี๋ยวมันมีอะไรบ้างไปแล้วน้องเหยี่ยวเกี่ยวแบน let's go go วู้ขึ้นไป ไป
ยังไหน
เล่นน้ำกันไหมไม่หาสมบัติแล้ว
โอ้โห
โอ้ยวันนี้เราขอรวยก่อนขอรวยก่อน
อากาศร้อน
อุ้ยตรงนั้นน่ะทุกคนครับมองไปไกลอ่ะเห็นเรือลำใหญ่เยอะมากเลยอ่ะหรือว่าพวกนั้นมันเป็นศัตรูเราเราไปจมเรือพวกนั้นดีไหม
เฮ้ย
จะจมยังไง
มันอาจจะเป็นพวกนักล่าโจรสลัดเหมือนเราก็ได้นะเว้ย
เรือเขาลำเบลอเลยเราไม่มีอะไรเลยพี่
เราไม่มีอาวุธ
เดี๋ยวเราต้องไปสร้างเรือก่อน
ใช่ เรามีแต่กันรอยยิ้มเลย
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะลองสแกนไปเรื่อยๆช้าๆนะฮะ
ไปทางไหน
โอเคเดินทางไปเนี่ยทางไปทางสุสานจีน
เฮ้ยเสียงตุ๊ดๆอะไรตุ๊ดๆอะไร
อะไรแดงๆอ่ะ
มัน
จุดแรกที่เราเจอครับทุกคนครับนั่นก็คือกระมังเฮ้ยสังเกตดู
เฮ้ยขวดขยับขวดขยับ
ขวดขยับได้
ลมพัดแม่
โยน ส่วนใหญ่แล้วมันคือขวดที่ลอยมาติดนะครับนั่นก็คือเศษขยะนั่นแหละอันนี้อะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
โอ้ยเขาเอามาไหว้แล้วเขาใส่หลอดให้ด้วยทุกขวดเลยนะค้รับเป็นพวกแกงอะไรพวกนี้แต่ว่ามันเน่าแล้วนะครับ
โอ
โว้
โอ้ยขวดตกใจ
ส่วนใหญ่แม่งจะเป็นขวดน้ำหมดเลยอ่ะแล้วก็พวกกระป๋องนมคนส่วนใหญ่เขาทิ้งทิ้งทิ้งอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนเวลาฝนตกอะไรอย่างเงี้ยทุกคน
ทุกคน เป็นคนที่ไหนเนี่ย
<laughs>
อันนี้อะไรอ่ะอันนี้รองเท้าสีชมพูเฮ้ยมีกระเป๋าด้วยเว้ยมีกระเป๋าผ้า
เฮ้ยในกระเป๋าต้องมีของล้ำค่าหรือเปล่าวะ
กระเป๋ายีน เฮ้ย
เอออาจจะมีเงินก้อนในนั้นก็ได
แล้วก็จะมี
้
เพ้อฝันชิบหายเลย แล้วก็จะมีรองเท้าแตะครับทุกคนรองเท้าผู้หญิงมีแป้งมีอะไรเต็ม
<laughs>
ขวดครีมอะไรเต็มไปหมดเลยอ่ะ
ไปหมดเลย นี่คือระยะทางที่เราจะเดินหาสมบัติกันนะครับต่อจากนี้ก็คือยาวไปเรื่อยๆๆๆเรื่อยๆ
โอ้ ทั้งกว้างทั้งไกล
จนไปถึ งสุสานจีนนะครับแล้ววันนี้ mission เราจะประมาณนี้เพราะว่าสมบัติ
ขาล้า
หาทั้งเกาะไม่น่าไหววันนี้นะครับ
ขาล้าแน่ๆ
หน้ามืดหน่อยโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะออกรถเรนกัน
เราจะออกตามหาสมบัติของเรากัน
ว้าว
อะไร
ยังไม่ทันไปไหนเลย
เฮ้ยไม่ใช่
ถุงยางอนามัย
นี่โอ้โหเล็ก49เอง
โอ้โหไม่บูลลี่ว่ะ เจออะไรผมจะให้ทุกคนดูไปเรื่อยๆเลยนะ เจอตุ๊กตา
น่ารักอ่ะ
มาได้ไงอ่ะ
ไม่รู้มันจะดูใหม่อยู่เลยนะโอ้แต่แค่แบบแค่ตรงรองเท้ามันขาดไปแล้ว
นี่ถือว่าเป็นสมบัติไหมครับทุกคน
ไม่ใช่
เขาเจออะไรนะ
เอาไปจุดไล่ยุงได้นะทูบตอนกลางคืนถ้าเรายังอยู่ถึงกลางคืนอ่ะ
แค่น่าจะเป็นทูบที่เขามาทำพิธีบูชาอะไรอย่างงี้ป่ะที่ไหว้อ่ะ
จะเอามาไหว้อะไรอย่างเงี้ยแหละ
คือรองเท้าผมขาดครับทุกคนหลังกล้องในแก้วผมเลยเปลี่ยนรองเท้านะอันนี้รองเท้าผมที่ผมใส่มาแต่ด้านขวามันขาดวันนี้พอดีมาก เฮ้ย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  รองเท้ามันเก่ามันนานอ่ะจนหอยอ่ะมันมาอยู่อย่างนี้อ่ะดูดิ เชี่ยโคตรเจ๋ง เราจะลุ้นแล้วนะ
มันมีขวดเลยด้วย
ในกระเป๋ามีอะไรหรือเปล่า
มีนี่เห็นแล้วเนี่ย
ขวดเหรอ
ใช่ขวดอะไรไม่รู้
มันตุ่มๆนะเอาแล้วทุกคน เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
มีเสียงโอเคครับทุกคนตอนนี้นี่มีเสียงเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่ามันใช่ขวดโลหะหรือเปล่าโอเคเลย
เฮ้ย
นี่อะไรอ่ะ
อะไร
power bank
กระเป๋าตังค์เฮ้ยดีเลย
แต่ว่ามันเก่ามากเลยอ่ะอันนี้มันเป็นสมบัติได้ไหมอ่ะอุ้ยแย่อู้มันมากเลยอ่ะ
อันนี้ไม่มีอะไรแล้ว
แบตเตอรี่ละลายแล้วด้วยอ่ะ
สั้นซิวเตี๋ยหรือยัง <laughs> เอาไว้เขาเรียกว่าอะไรเอาไว้สระผมหมดแล้ว
เอาไว้สระผมเราไม่ต้องซื้อ
โอ้โหมันหมดแล้วพี่น้ำเปล่าโอ้โหใครจะกินไหม
น้ำอะไรทำไมมันเน่าจังเลย
น้ำบูดูหรือเปล่า
อู้น้ำ <laughs> มันคำสาปอันนั้นคืออะไรอีกสองอย่างเอาดูหน่อยดิ
น้ำบูดู อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อันนี้ ยามียาด้วย
อันนี้ก็มียา
อันนี้อะไรวะ
ผมไม่รู้อ่ะขวดอะไรไม่รู้
อุ้ยยาเก่ามากเลยครับเพื่อนๆดูดิ
เดี๋ยวเอากลับไปชาร์จอาจจะใช้ได้นะผมว่า
ไม่ได้ไปกันต่อ อ๋อแม่ เอาอุ่นร้อนเลย โอเคเอาเย็นหัวแล้ว เฮ้ยจุดนี้ครับทุกคนมีคนมาไหว้อีกแล้วอ่ะแล้วเหมือนเขาทำเป็นที่ไหว้เองนะครับแล้วก็มีอาหาร3ถ้วย
ปูผ้าขาวไว้อย่างดี
มีน้ำ เหมือนแยกทำต่างหากของเขามีถุงข้าวด้วย
แล้วนี่ต้มยำไก่แน่เลยเนี่ย
แสดงว่ามีคนที่มาสักการะอะไรพวกนี้อยู่เยอะพอสมควรเลยนะครับเพราะมันมีหลายจุดมากเลยอ่ะที่มาไหว้อ่ะครับทุกคนโอ้โหเน่ามากบอส
น่าจะเป็นแกงอ่อมนะครับ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาพี่เมย์เจอพี่เมย์เจอ ตรงไหนตรงไหน
เฮ้ยโอ้เสียงดัง
ไหนดูหน่อยฟังหน่อย
ได้ยินปะ
รถไป
ยังอยู่
แล้วจุดที่เรามาขุดกันครับทุกคนดูดิ หน้าสุสานจีนฮัลโหล โอเคครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับบรรยากาศอุ้ยแต่ว่าสะอาดมากมีคนมาทำความสะอาดเลยอุ้ยมีสร้อยคออะไรด้วยอ่ะอุ้ยอันนี้อะไรอ่ะอุ้ยมีเหรียญด้วยนี่เป็นที่เราเจอเลยแล้วก็มีหลุมศพเล็กๆด้วยนะครับไม่รู้ว่าเป็นหลุมของเด็กหรือว่าอะไรยังไงโอเคมีบันไดไหม โอ้เป็นนาที
ทองเหลือง
เฮ้ยมันดูเก่าดูแก่มากเลยนะดูรูปทรงดิ
พี่เมย์ใช่นี่ปะ
ทำไมดินแถวนี้มันเหม็นจังวะ
มากเราเอาไปล้างก่อนไหมมันเหม็นจริงๆนะ
อุ้ย
เออว่ะ
สั่นดื้อๆเลยอ่ะ
อันนี้แหละพี่เมย์ลองสแกนดิมันดังอยู่ปะ
ไม่ดังแล้ว
หมดแล้ว
แสดงว่าอันนี้แหละทั้งนั้นนะ
เป็นตรงแบบ
อันนี้ไม่ใช่ทองใช่ไหม
ทองเหลือง
ทองเหลืองคือมีค่าไหม
ทองเหลือง
ก็ถ้าเป็นของเก่าก็ของโบราณอ่ะ
แต่ว่ามันอยู่หน้าศาลจีนเลยนะจะเอาไปจริงๆเหรอมันไม่โอ้โห
คนแบบเอามาทำแบบกับข้าวให้
แล้วเขาแบบเอาไว้ให้เขาตัก
ให้ญาติอย่างเงี้ยเหรอ
มันสวยอยู่นะมันก็สวย
<laughs>
แล้วขอดูหน่อย
ป้าก็จะชอบอย่างเก็บเลยโอ้โหไอ้พวกช้อนพวกซ่อมอะไรอย่างเงี้ย
คือต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องความเชื่อครับไอ้พวกนี้ถึงปล่อยทิ้งไว้อะมันก็เป็นขยะอย่างหนึ่งนี่แหละครับแต่ว่าเรามาหาสมบัตินะถ้าสิ่งนี้มันเป็นของมีค่าแบบของเก่าที่สามารถนำไปเป็นราคาได้เนี่ยมันก็คือสิ่งหนึ่งที่น่าเก็บไว้แต่ว่าประเด็นก็คืออะไรเหรอมันเน่ามาก
ผมว่าเขาเอาไว้ตักข้าวด้วยแหละหุงข้าวเต็มเลยเนี่ย
ใช่ เอาเป็นว่าเราจะวางไว้ที่เดิมแล้วกันนะครับ
โอ้แล้วอย่างลึกเลย
เจอแต่ของที่แบบดีๆแต่
เอากลับไปไม่ได้
ไม่ได้เอากลับไป
ไม่กล้าขับ
ต่อไปผมจะตัดสินใจด้วยตัวเองแล้วตื่นเช้ามาแล้วร้อนนะแล้วมาล่าสมบัติแต่แบบมันมีคำว่าเกรงใจอยู่ในใจอยู่
ไม่ดีเลยไม่ดีเลย
ไอ้บอสเมาแล้วนะครับอยู่จนเมาแดดแล้วนะครับก็มันพอมันเกรงใจมันไม่กล้าเอากลับไปจริงๆแล้วเราไม่ได้กลัวเรื่องวิญญาณอะไรขนาดนั้นหรอกแต่ว่าตลาดขายของเก่าอ่ะมันก็หาเจอแต่อะไรแบบนี้อ่ะเก็ตไหม
ใช่
ใคร
ใช่
ถ้าเขาเจอไม่ว่าจะเป็นพระพุทธรูปพระหรืออะไรเงี้ยถ้าเกิดมันอยู่ในที่สาธารณะแล้วอยู่โดนฝังอยู่อะไรเงี้ยถ้าเกิดใครเจอคนนั้นก็ต้องเป็นเจ้าของไหมวะไหม
ผมไม่แต่ว่าบางคนเขาเอาไป
บางอย่างอ่ะเพราะว่า EP 1เราก็เกรงใจ
ใช่
EP 2เราก็เกรงใจ EP 3เนี่ยไปผจญภัยแล้วเจออะไรมีค่าแล้วไปคิดว่ามันเจ๋งจะเก็บไปให้หมดเลย
ใช่กลับไปทำตู้โชว์ที่สตูดิโอเลย
ใช่หรือไม่มีค่าแล้วคิดว่าแบบชอบก็จะเก็บไปให้หมดเลยวันนี้เดินมาเราเจอของเยอะมากแต่สิ่งที่เราเก็บมากลายเป็นว่าเราได้แค่ชิ้นเดียวคิดดูแล้วกันนะครับ
น้องปิดแปดปิดแปด
เจออันแรกเลย
นี่คือสมบัติที่เราได้มาวันนี้นะครับซึ่งใช่ไม่ได้ถึงกับว่าเสียเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราเจอกับไอเนี้ย โบราณนะครับปกติแล้วรูปทรงเนี่ยมันจะเป็นตรงๆ
ใช่
ใช่ไหมแต่อันนี้มันเป็นโค้งๆซึ่ง texture มันเท่มากๆเลยนะครับทุกคนใช่ไหมเอามือหายเมาแล้วเหรอ
ถ้าพูด ถ้าเกิดพูดถึงในอดีตการอาจจะทำยากแล้วอาจจะราคาแพงก็ได้นะ
เอ้ยไอ้บอสพูดอย่างเงี้ยมันมีเขาอ่ะ
พี่เมาเรือ
ไม่อย่าเพิ่ง
อย่าเพิ่งรีวิวให้จบก่อน
ฝากกดติดตามกด subscribe ช่อง hiend หรือว่ามีคอนเทนต์อะไรที่จะนำเสนอเราคอมเมนต์เข้ามาได้เลย
ไป
สำหรับวันนี้
จะไปล่าสมบัติกันต่อ EP ต่อไป
ไม่ต่อไป ไม่ในน้ำก็บนฟ้า
ตื่นแล้วเหรอ
โอ้ยบนฟ้า